สวัสดีครับทุกคนก็ในวิดีโอที่แล้วนะครับผมก็เป็นการอธิบาย concept ใน part ของตัว Linear Search แล้วก็ Binary Search นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าพอเป็นโค้ด Java นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาอธิบายจากตัว Linear Search กันก่อนนะครับ Linear Search ก็ตรงไปตรงมามากเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าค่าที่อยู่ภายในตัวสิ่งที่เราจะค้นหานะครับ ไล่หาทีละตัว ถ้าเกิดว่าเจอก็ return ออกมา ถ้าไม่เจอ return ลบหนึ่งนะครับ Linear Search นี่คือผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมแค่ สามสิบ วินาทีก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ คราวนี้ถัดไปก็คือใน part ของตัว Binary Search นะครับ Binary Search เนี่ยให้เราจำเอาไว้ว่า การค้นหาของเราอ่ะมันจะถูกหั่นครึ่งลงไปทีละครั้งนะครับผมก็อ่ะคราวนี้นี่คือเป็นโค้ดตัวอย่างเนาะโค้ดตัวอย่างที่ผมจะ point ให้ดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าผมจะสร้างขึ้นมาเลยนะครับผมสร้างแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะเราก็ต้องดู concept ว่าเราจะไปยังไงนะครับผมก็ Binary Search นะครับผมก็จะเป็นการหั่นครึ่งนะเราก็เรามาลองสร้างตัวสร้างตัว list ที่มัน sort เอาไว้ก่อนนะครับผมก็เอ่อตัวนี้เป็น nums นะครับผมก็ตัวนี้เป็น list of อ่ะหนึ่งสามแปดเก้าสิบนะครับผมก็เอ่อตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมขอใช้เป็นอ่าแบบสลับหน่อยแล้วกันนะครับสามแล้วก็อันนี้สามแล้วนะก็จะเป็นสิบห้าอะไรวะเนี่ยสิบห้าแล้วก็เอ่ออ่ะเดี๋ยวผมขอแบบตัดเลขเอาแล้วกัน ไป random เอาแล้วกันนะครับโอเคก็จะได้ประมาณนี้ปุ๊บห้าสามห้าอ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะคราวนี้ตัว binary search นะครับผมเวลาเราจะค้นหาจะหั่นทีละครึ่งก็คือเราจะเริ่มตั้งตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมอ่ะคราวนี้ผมต้องการที่จะหา binary search นะครับก็ system out แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวเอ่อ element exist ปึ๊บ element exist ก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อเท่าไหร่ดี เอาเป็น สามสิบห้าแล้วกัน เอ้ยพิมพ์ผิด สามสิบห้า นะครับผม อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะบวก result เป็นตัวอ่าไม่ใช่ num ตัวนี้นะ ผมจะใช้ implement binary search นะครับ binary search ก็ตัวนี้ผมจะใส่ สามสิบห้า เข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้มันจะไปถามหาไอตัวที่ผม implement ไปแล้วเนาะ ไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมจะ implement ใหม่ ก็อ่ะโอเค นี่คือ สามสิบห้า เรา expect ว่าให้ตัวนี้หาเจอ ให้ expect ว่าตัวนี้จะหาไม่เจอนะครับ สี่สิบ ก็อ่ะวิธีการนะครับผมก็สร้างเป็นตัว private static int นะครับผม binary search แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ที่ผมให้ดูคือมัน return เป็น index ถูกไหมครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว boolean นะครับผม เพราะว่าต้องการให้แค่บอกว่า false กับ true แค่นั้นนะครับ คราวนี้เราใส่ถ้าเราใส่ตัวนี้มาอย่างเดียว ถ้าเราใส่ตัวนี้มาอย่างเดียวนะครับ ผมหาไม่เจอหรอกนะ เพราะว่าเราไม่มีตัวต้นทางให้มันนะครับ ก็เราก็ใส่ต้นทางให้มันไปนะครับ อันนี้เป็น list เนาะ ก็เราก็ใช้เป็น list of int นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เราก็จะโยน num เข้าไปในนี้ปึ๊บอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้าง binary search กันนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับผม เราถ้าไม่มีก็ให้ return false นะครับ ถ้าไม่มีให้ return false อันนี้ก็คือเป็นค่า default นะครับ ก็คราวนี้เราก็สร้างตัวตั้งต้นนะครับผม int left left เริ่มที่ศูนย์ num size เริ่มที่ตัวสุดท้ายนะครับผม อันนี้อาจจะสร้างแบบนี้ก็ได้หรือว่าสร้างแบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ อ่ะโอเค แล้วการที่เราจะการที่เราจะหยุด binary search ก็คือเราต้องจะให้ตัว element เนี่ยมาชนกันนะครับผมก็จะเป็น left น้อยกว่าเท่ากับ right นะครับผมแล้วก็ให้จำ pattern เอาไว้เลยนะครับผมว่าพอเรามี left กับ right แล้วให้เราหาค่า mid นะครับผมก็จะเป็น int อ่าโอเค เท่ากับ left บวก right ลบ left หารสองนะครับอ่ะโอเค ก็จะได้ตัวนี้มานะครับผมคราวนี้พอเราได้อย่างนี้มาแล้วนะให้เราแบบว่าค่า mid ของเรานะครับผมก็จะเป็น int current value นะครับผมก็จะเป็น num get mid ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันมีค่านะครับผม current ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ target นะก็คือว่าให้เรา return true นะครับ ก็คือว่าอ่ะเราเจอแล้วนี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เจอล่ะ ถ้ามันไม่เจอก็คือเราก็จะสร้างว่าเอ้ยคราวนี้ไอ้ค่าปัจจุบันที่เราแบบหาอยู่ตรงกลางนะครับผมมีค่าน้อยกว่า target ถ้าเกิดว่ามันมีค่าน้อยกว่า target เราก็ต้องเลื่อนซ้ายขึ้นไปนะครับ อืม ตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิด else ก็คือว่าเป็นเคสทั่วไปก็คือให้เรา right mid ลบหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่คือเราก็จะได้ binary search ออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม อันนี้คือเอ่อตัวอย่างการ implement binary search เนาะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ผม implement ตัวนี้ก็คือจะเป็นในรูปแบบของเอ่อ iterative นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็น recursive ซึ่งผมยังไม่ได้สอนนะในตอนนี้ ถ้าทำเป็น recursive ก็คือว่านี่จะนี่จะมีตัวอย่างของผมอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมก็ mid นะครับผมเป็น right ลบ left ก็คือว่าเราก็จะรับ left กับ right เข้ามานะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอถ้าเกิดว่ามันเจอก็ให้เรา return mid แล้วก็ให้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอ่ามันแบบเป็นเงื่อนไขอะไรเนี่ย ให้เราแบบเปลี่ยนค่า left กับ mid แล้วก็ put เข้าไปที่ตัว recursive function recursive method นะครับ ก็อ่ะอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการใช้ recursive ของตัว binary search นะ ก็อ่ะผมคิดว่าง่ายที่สุดก็คือใช้เป็นตัว iterative นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ หก นาที ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ